ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกนะคะจะขึ้นเป็นโซ่เก้านะคะ อันนี้โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่เก้าค่ะ แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงโซ่ที่หนึ่ง จากนั้นขึ้นโซ่สาม อันนี้จะเป็นหลักที่หนึ่ง รวมกับโซ่นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ ถัก F หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ ถักวนไปให้ได้ ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ค่ะหลังจากครบทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อตรงโซ่สาม ถัก C มาเลยนะคะ เลื่อนห่วง จากนั้นก็ขึ้นโซ่สาม ไปหลักที่สองค่ะ แล้วก็ไปหลักที่สาม ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ไปต่อค่ะ สามหลักนะคะ ไปตามหลักเลย แล้วก็โซ่สองค่ะ สามหลักค่ะ โซ่สอง ถักแบบนี้ค่ะ สามหลัก โซ่สอง สามหลัก โซ่สอง วนมาจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะ จบแถวนะคะ ตัวนี้ก็โซ่สอง แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามจากนั้นนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วเราจะถักลงมาที่หลักเดิมนะคะ ตรงช่องเดิม ช่องแรกจะถักทั้งหมดสองหลัก แล้วก็ช่องที่สองนะคะ ตรงกลางหนึ่งหลัก ตามด้วยช่องสุดท้ายนะคะ ลงไปสองหลักค่ะ จะได้ทั้งหมดห้าหลักนะคะ ก็คือสองหลักช่องแรกกับช่องสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็โซ่สองเหมือนเดิม ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งลงไปสองหลัก แล้วก็ ลงไปหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็หลักสุดท้ายลงไปสอง ตามด้วยโซ่สอง ถักเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็นทั้งหมดห้าหลักค่ะ ถักวนมาเลยค่ะ จบแถวนี้นะคะ โซ่สองเสร็จก็เชื่อมต่อตรงโซ่สาม จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามค่ะ ลงไปที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งหลัก ถักปกตินะคะ หนึ่งหลัก ค่ะ พอช่องสุดท้ายนะคะ ลงไปสองค่ะ ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะได้ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็โซ่สองเหมือนเดิม ก็คือหลักแรกกับหลักสุดท้ายจะลงไปทั้งหมดสองนะคะ จะลงไปสองหลักค่ะ นี้ลงไปสองนะคะ จากนั้นก็ลงเป็นหลักปกติ หลักสุดท้ายลงไปสองค่ะ รวมแล้วจะได้ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็โซ่สอง นะคะ นี่ก็ถักวนไปเลยนะคะ จบแถวนี้นะคะ จบแถวที่สี่กันนะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่สามเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ ไปแถวที่ห้าค่ะ แถวที่ห้าก็ขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิมนะคะ จะได้ทั้งหมดสองหลัก แถวถัดไปก็ถักปกติค่ะ อ่า ถัดไปก็ถักปกตินะคะ ส่วนช่องสุดท้ายเราจะลงไปสองค่ะ นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดเก้าหลัก โซ่สองเหมือนเดิมค่ะ เราจะลงสองหลักแค่ หลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะ ที่เหลือเราจะลงปกติค่ะ แล้วก็หลักสุดท้ายลงไปสอง นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวที่ห้านะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่สาม จากนั้นนะคะก็ขึ้นโซ่สามค่ะ จากนั้นนะคะแถวนี้เราจะถักไปทีละหลักนะคะจะได้ทั้งหมดเก้าหลักเลยค่ะ นี่หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะคะ ตามด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็ไปลายถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะไปทีละหลัก แล้วก็โซ่ห้าค่ะ นะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ ไปอย่างละเก้านะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า จบแถวนี้นะคะโซ่ห้าเสร็จก็ทำการเชื่อมต่อตรงโซ่สาม ได้หกแถวนะคะต่อไปจะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดเราจะทำการ ลด จำนวนนะคะ ไม่เชิงว่าลดนะคะแต่ว่าจะเป็นการ ถักรวบเข้าด้วยกันนะคะ เราจะขึ้นโซ่สองก่อน ค่ะแล้วก็ไปตรงหลักถัดไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ถักไปเรื่อยๆจนเหลือสองหลักสุดท้ายเลยนะคะถัก F ค่ะ ก็จะทั้งหมด ห้า เอฟ นะคะ จากนั้นเหลือสองหลักสุดท้ายนะคะเราจะทำการรวบเข้าด้วยกันนะคะ โดยที่จะปลดไปแค่หนึ่งครั้งค่ะแล้วก็หลักสุดท้าย ปลดไปหนึ่งครั้งแล้วเราก็รวบเข้าด้วยกันแบบนี้ ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าแล้วก็ X ลงไปในตรงกลางโซ่ตรงนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองเราจะรวบเข้าด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ถักไปอีกนะคะ ให้เหลือสองหลักสุดท้ายค่ะ สองหลักสุดท้ายเราก็ถักรวบเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะเหลือสามเส้นก็รวบไปอย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยโซ่ห้า เอ่อโทษทีนะคะตรงนี้จะเป็นโซ่สามเราจะทำแบบสลับนะคะโซ่สามแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะลงไปตรงตรงกลางตรงนี้ หนึ่งหลักตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ ตามด้วยโซ่สามนะคะ อันนี้เราจะถักแบบสลับนะคะ อันแรกเราจะถักเป็นโซ่ห้า x โซ่ห้านะคะ ลายที่สองเราจะพอหนึ่งคอโซ่ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะจากนั้นตรงนี้เราก็หนึ่งกับสองเราก็จะรวบเข้าด้วยกันเหมือนเดิม แล้วก็ถัก F ปกติค่ะ สองหลักสุดท้ายก็รวบเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราจะถักสลับนะคะจะเป็นโซ่ห้าแล้วก็ x โซ่ห้าแล้วก็ x ค่ะ แล้วก็โซ่ห้า ค่ะ งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็จะเป็นโซ่ห้า x ส่วนลายที่สองจะสลับมาเป็นพอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่ห้าพอหนึ่งคอต่อไปก็เป็นโซ่ห้าแล้วก็ x นะคะแถวถัดไปก็จะเป็นขึ้นโซ่สาม โซ่สามอ่าพอหนึ่งคอโซ่ห้าพอหนึ่งคอถักสลับบนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันนะคะ จากนั้นก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามค่ะที่เป็นโซ่สาม ก็คือนับขึ้นมานะคะตรงที่เป็นมันจะรวบเข้าด้วยกันนะคะ หนึ่ง สองแล้วก็สามตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็โซ่สองเหมือนเดิมค่ะ ไปหลักถัดไปค่ะ แล้วก็ถักเป็นพอหนึ่งคอนะคะจนไปถึงสองหลักสุดท้ายเพราะว่าเราจะรวบเข้าด้วยกัน นะคะ พอถึงสองหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะรวบเข้าด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ ก็จะลดลงมานะคะก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักแต่ว่าเพียงแต่ว่าหลักแรกกับสองหลักแรกสองหลักสุดท้ายเราจะรวบเข้าด้วยกัน จากนั้นตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้า X ลงไปตรงกลางโซ่ โซ่ห้า X ลงกลางโซ่ค่ะแล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มาเนี่ยค่ะ ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเราจะรวบเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นก็ถักพอหนึ่งคอค่ะ ถักพอหนึ่งคอไปสามหลัก ถักพอหนึ่งคอไปสามหลักนะคะก็จะเหลือช่องสุดท้าย สองช่องสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ถักรวบเข้าด้วยกัน พอถึงตรงนี้นะคะเราจะถักโซ่ห้า แล้วก็ตรงในช่องตรงนี้ลงไปสามหลัก ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็สามหลัก แล้วก็โซ่ห้า ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ช่องที่หนึ่งช่องที่สองรวบเข้าด้วยกัน แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกสามนะคะ สองช่องสุดท้ายเราก็รวบเข้าด้วยกัน แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการถักสลับวนไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซ่ ห้า x นะคะตัวนี้ก็จะเป็น สามหลักโซ่ห้า สามหลัก ช่องต่อไปก็จะเป็นโซ่ห้าค่ะ โซ่ ห้า x โซ่ห้า แล้วเราก็ x แล้วก็โซ่ห้า นี่ค่ะที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันนะคะ เชื่อมต่อก็ตอนแรกเราขึ้นโซ่หนึ่ง สองนะคะสองแล้วก็มาที่เป็นโซ่สามตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เป็นสองหลักแรกที่เรารวบเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นก็โซ่สองเหมือนเดิมค่ะ ไปหลักถัดไปค่ะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอนะคะไปอีกหนึ่งหลัก ค่ะเหลือสองช่องสุดท้ายตรงนี้ก็ถักรวบเข้าด้วยกันเลยค่ะ ถ้านับเป็นหลักก็จะเหลือห้าหลักนะคะ ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ x โซ่ห้า แล้วก็ถัก x ค่ะ โซ่ห้า x เลยค่ะ จากนั้นก็โซ่ห้า เราก็มาตรงที่เป็นช่องที่หนึ่งกับสองนะคะ ถักรวบเข้าด้วยกัน ตามไปด้วยพอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็เหลือสองช่องสุดท้ายก็ถักรวบเข้าด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ พอมาถึงลายนี้นะคะ เราจะ X ลงไปตรงกลางโซ่ โซ่ห้า ตรงในช่องตรงกลางนี้ค่ะ ลงไปสามหลักค่ะ ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็ลงไปสามหลักเหมือนเดิม จากนั้นก็โซ่ห้า X ลงตรงกลางโซ่ตรงนี้นะคะ โซ่ห้า ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลงพอหนึ่งคอไปหนึ่งหลัก สุดท้ายก็รวบเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่ม เห็นว่าเริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ จะถักสลับลายแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวนี้กันนะคะ เชื่อมต่อเลยค่ะ ตรงโซ่สามนะคะ จากนั้นนะคะก็ขึ้นโซ่สองค่ะ ไปหลักที่สองนะคะเราจะปลดแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ สุดท้ายนะคะปลดแค่หนึ่งครั้งจะได้ทั้งหมด สามหลักแบบนี้นะคะแล้วเราจะรวบเข้าด้วยกันจะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็โซ่ห้า แล้วก็ X ค่ะ โซ่ห้า แล้วก็ X ไปตามห่วงเลยนะคะตามช่อง โซ่ห้าแล้วเราก็ X โซ่ห้าแล้วเราก็ X ค่ะ จากนั้นก็โซ่ห้าอีกนะคะ โซ่ห้าแล้วเราก็จะถักตรงนี้ค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่งแล้วก็สามปลดหนึ่งแล้วเราก็รวบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ มามาถึงลายนี้นะคะก็ X ลงไปตรงห่วง โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ไปที่ห่วงค่ะ โซ่ห้า ถักพอหนึ่งคอค่ะลงในช่องตรงกลางนี้สามหลัก เหมือนเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ แล้วก็สามหลัก โซ่ห้า แล้วเราก็ X ค่ะ โซ่ห้า แล้วก็ X ลงไปที่ห่วงนะคะ โซ่ห้าค่ะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามรวบเข้าด้วยกันแบบนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ก็สลับลายไปแบบนี้นะคะแบบนี้ถักวนมาจนจบแถวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะก็เชื่อมต่อ ได้เลยค่ะถักซีมาเลย แล้วก็ล็อกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะก็ทำการ ตัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยมแบบนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดแปดกลีบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะก็จะพาเพื่อนนะคะมาถักเป็นต่อดอกเป็นลายนี้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวชมในคลิปถัดไปนะคะ